สวัสดีค่ะ อโรคาวาไรตี้กลับมาพร้อมกับสาระดีๆกันอีกเช่นเคยค่ะ ความอ้วนคือปัจจัยเสี่ยงสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพ น้ำหนักตัวกว่าร้อยกิโลกรัมของแขกรับเชิญในวันนี้ของเรา นำพาโรคเรื้อรังเข้ามาคุกคามสุขภาพและชีวิตของเธอค่ะ จนต้องนอนนิ่งไม่สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ แต่แล้วอะไรทำให้สุขภาพของเธอค่อยๆฟื้นคืนกลับมาได้ ไปติดตามกับคุณฟ้าอรุณรุ่งเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณป้าบุญยิ่ง
สวัสดีจ้ะ
โอ้ร่าเริงสดใสสมวัยนะ <laughs> นะคะ ไม่ทราบว่าคุณป้าบุญยิ่งอายุกี่ปีคะ
หกสิบเก้าปีจ้ะ
หกสิบเก้าปี โอ้โห เนาะพูดถึงอายุเยอะๆนะคะ ก็มักจะมาพร้อมกับโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเนาะ
ใช่จ้ะ
รวมไปถึงถ้าเกิดโชคร้ายเนี่ยเป็นโรคที่เรียกเป็นโรคเรื้อรัง ยากต่อการรักษาให้หายขาดนะคะ คุณป้าเป็นหนึ่งในนั้นด้วยหรือเปล่า
เป็นจ้ะ
เป็นโรคอะไร
เป็นความดัน
เป็นความดัน
เป็นเบาหวาน
เบาหวานด้วย
เป็นโรคไต
ไตอีก
อ่ะ แล้วไขมันในหลอดเลือด
ไขมันด้วย โอ้โห
จ้ะเป็นหลายโรคมาก
มาพ่วงกันหมดเลยนะคะล้วนล้วนแล้วแต่เป็นโรคที่เป็นโรคเรื้อรังทั้งนั้นเลยเนาะ
ใช่จ้ะ
นะคะ ต้องการการดูแลตัวเองอย่างสูงๆเลยนะคะ
ใช่
แล้วก่อนหน้านี้ตอนที่เรามีปัญหาทางด้านสุขภาพเนี่ยเรามีอาการยังไงบ้างอะคะ
อาการก็ไม่มีแรง
ไม่มีแรงเลย
อ่า มากลับมาจากหาหมอไม่มีแรง
ค่ะ
แล้วก็นอนอยู่ นอนลุกไม่ขึ้น
นึกไม่ขึ้น
ลุกไม่ขึ้น
นั่งนั่งอย่างนี้ได้ไหม
ไม่ได้เลย
นั่งไม่ได้ทำไมนั่งไม่ได้คะ
อ่ะ นั่งไม่ได้ก็นอนอย่างเดียว
เหรอ
ลูกต้องช่วยยกขึ้น
ค่ะ
ยกขึ้นแล้วก็มึนหัว มึนหัวมาก
ลุกขึ้นมาได้ก็มึนหัวอีก
มึนหัวต้องนอนต่อ
ก็ต้องลงมานอนอีก
นอนต่อ
อืม แล้วช่วงนั้นใครดูแลคะ
แล้ว ลูกสาวจ้ะ
อ๋อ
ลูกสาวดูแล
ก็เป็นคนดูแลพยาบาลคุณแม่ตลอดเลยเนาะ
ใช่ ป้าก็เลย นอนก็ เขาเอาวิทยุไม่ฟังนะ
จ้ะ
แล้วป้าก็ฟังไปฟังมา ก็มาเจอเขาประกาศน้ำเห็ด
อ๋อ
เออ ก็อยากลองทานมา เห็นเขาพูดในนั้น
ค่ะ ค่ะ
เขาสัมภาษณ์นะนะ
ค่ะ
ก็ว่ากินแล้วเหมือนโรคของเราที่เราเป็น
ค่ะ จ้ะ
ก็ลองให้ลูกโทรไป
ค่ะ
โทรไปหาบริษัท
ค่ะ
บริษัทเขาก็บอกมา แล้วก็ให้ลูกสั่งน้ำเห็ด
อ๋อ
เอามาทาน
แล้วตอนนั้นรู้สึกไหมว่าอุ๊ยมันจะถูกกับเราหรือเปล่า มันจะดีกับเราจริงหรือเปล่าเนาะ
ก็ เราคิดดูว่าเราก็ต้องลองนะ
อืม
ก็เราเป็นขนาดนี้
ค่ะ
เราก็ลอง เอามากินขวดที่หนึ่งก็ มันยังไม่ค่อยรู้นะ
จ้ะ
ถ้าขวดที่สองเริ่มรู้แล้ว
จ้ะ เริ่มรู้แล้ว
เออเราเป็นดำไปหมดทั้งตัวเนี่ย
ค่ะ
เป็นจ้ำจ้ำจ้ำทั้งตัวแล้วก็เป็นเหน็บชามานี่
ค่ะ อ๋อ
อ่าพอเรากินไปขวดที่หนึ่งขวดที่สองก็เริ่มดีขึ้น ขวดที่สามก็เริ่มเริ่มรู้สึกดีลุกขึ้นนั่งได้
ค่ะ อ๋อ ลุกขึ้นนั่งได้ละ
อ่าหายงงหัว
ค่ะ
ก็ดีขึ้น
คือลุกลุกเองยันชันตัวขึ้นเองเลย
ได้
โอ้โห
ได้ ขึ้นลุกขึ้นได้แล้ว
เก่งมากๆเลยเนาะ
ก็รู้สึกว่าดีขึ้น
ค่ะ
ดีก็ซื้อกินต่อต่อเรื่อยมา
ค่ะ
แล้วก็ลูกก็เอารถมาเราก็กระโดดลงรถได้แล้วกระโดด
<laughs>
ลงไปนั่งของรถไปอาบน้ำอะไรได้ ต้องไป
อ๋อ
ลูกนี่ต้องอาบน้ำให้สระผมให้เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้ว
ค่ะ
ลูกตักน้ำมาตั้งเราก็อาบเองได้ฟอกหัวเองทำเองได้หมด
อ๋อ ค่ะ ชีวิตมีความสุขมากขึ้น
ดีขึ้นเยอะเลย
แข็งแรงมากขึ้นด้วยนะคะ
ดีขึ้นเยอะเลย
เนาะและในวันนี้นะคะฟ้ารุ่นรุ่งก็เตรียมของขวัญพิเศษค่ะมามอบให้กับคุณยายนะคะเพื่อสุขภาพร่างกายของคุณยายจะได้แข็งแรงยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วย
ขอบคุณค่ะ
กับเครื่องดื่มน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพนะคะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถ้าหากว่าคุณผู้ชมนะคะไม่อยากจะมีปัญหาเรื่องของโรคเรื้อรังในช่วงวัยสูงอายุนะคะก็อย่าลืมค่ะต้องหมั่นดูแลสุขภาพของตนเองตั้งแต่วันนี้นะคะ
อย่าลืมนะคะ เริ่มต้นดูแลสุขภาพของคุณตั้งแต่วันนี้ ไม่ต้องรอให้ป่วย เพราะเวลานั้นอาจจะสายเกินไปก็ได้ค่ะ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด ศูนย์ หก หนึ่ง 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 และ ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด ศูนย์ หก สอง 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 เพราะความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐค่ะ